ปกติเนี่ยหัวถึงหมอนแล้วหลับหลับลึกมากเลยพอเข้าวัยทองปุ๊บเนี่ยค่ะนอนไม่ค่อยหลับคือหลับยากมากๆบางทีนะยิงไปถึงเช้าเลยแล้วก็กลายเป็นคนว่าวิตกกังวลแล้วเหนื่อยง่ายแล้วก็รู้สึกไม่สดชื่นแล้วก็เรื่องของผิวเราต้องใช้หน้าตาใช่ไหมคะในการออกกล้องผิวนี่แห้งมากแป้งไม่ติดหน้าแล้วก็
อืม ไม่อืม ๆ ๆ อุ๊ย แต่ดูตอนนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเข้าสู่วัยทองแล้วนะ
แล้วผิวแบบแห้งแห้งแห้งจริงๆแห้งแล้วก็มีปัญหาเรื่องฝ้าฮอร์โมนเป็นปื้ดตรงเนี้ย
อ๋อ อ๋อ เคยเป็นอย่างนั้นมาเลยเหรอ?
แบบอยากจะบอกว่า เป็นปัญหาที่กังวลใจมากนะคะมีน้องคนหนึ่งแนะนำคุณพรพัฒน์เนี่ยที่เป็นผู้เชี่ยวชาญแนะนำการดูแลตัวเองแบบง่ายๆโดยวิธีธรรมชาตินะคะด้วย
ครับ อืม
Estellastores ค่ะซึ่งมีสารสกัดที่จากธรรมชาติถึงสิบสี่ชนิดด้วยกันค่ะ
โอ้โฮมีอยู่ในนั้นด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
สิบสี่ ชนิดเหรอครับ?
ใช่ค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่าเอสเซล่าโปค่ะ เราใช้สารสกัดที่มีงานวิจัยในมนุษย์รองรับ เป็นเรื่องของการลดอาการวัยทองที่มีการใช้มายาวนานมากกว่า สิบปี
อ๋อ
สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก ก็คือตัวตังกุยเกาหลี ตัวนี้ค่ะเป็นตัวที่เรียกว่าได้รับรางวัล
มีอะไรบ้างครับ? อืม
ไอ อาร์ ห้าสิบสอง เป็นรางวัลที่ระดับ Samsung Hyundai แอล จี ที่เป็นแบรนด์ใหญ่ๆของเกาหลีได้รับ และยังมีตัว
อ๋อ
Bacillus coagulans ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์ตัวดีค่ะ ช่วยปรับสมดุลในร่างกายรวมถึงบริเวณจุดซ่อนเร้นด้วย
ครับ
มี L-theanine ที่เป็นสารสกัดจาก chamomile lemon balm passion flower hop แล้วก็ valerian ช่วยปรับสารสื่อประสาทในสมองให้เราหลับสบาย ไม่เครียด ส่วนประกอบทั้งหมดอะค่ะนำเข้าทุกตัวเลยทั้ง สิบสี่ ชนิดนะคะแล้วก็มั่นใจได้เพราะว่ามาตรฐานการผลิตเนี่ยมี อย มี จี เอ็ม พี มี เอช เอ ซี ซี พี คือมาตรฐานอาหารปลอดภัย มี ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน พิถีพิถันทุกตัวของวัตถุดิบเนี่ยเราคัดสรรมานะคะแล้วก็มาตรฐานปลอดภัยจริงๆค่ะ
ครับ
รู้สึกหลับได้ง่ายขึ้นการนอนนี่เป็นเรื่องที่ง่ายๆแล้วก็แบบว่ารู้สึกเวลาเรานอนได้เนี่ยภูมิคุ้มกันมันขึ้นแล้วก็สดชื่นและที่สำคัญนะคะได้เรื่องผิวนะคะผิวหน้าเนี่ยจากที่เคยแบบแห้งๆนะคะรู้สึกแบบ
อืม
happy มากๆเลยค่ะหน้าชุ่มชื้นดูตึงกระชับแล้วค่ะแต่งหน้าก็ติดขึ้นค่ะ
อืม นี่นะครับ
ค่ะต้องบอกว่าตัวนี้ผลตอบรับดีจริงๆค่ะ เพราะหลายคนเนี่ยทานแล้วก็คือมาซื้อซ้ำกันเยอะมากใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แม้อายุจะมากขึ้นนะคะเพราะอย่างพี่อุ๋ยเองบอกว่าอาการชาหรืออาการแป๊บๆอะไร
อืม
ใช่แป๊บๆดีขึ้น
ก็คือดีขึ้น
มันเริ่ม
ปวดกล้าม
ปวดเมื่อย
ดีขึ้น
เนื้อ
อะไรดี
ใช่ไหม
มึนหัวอะไรอย่างเงี้
ขึ้น
อันนี้เราสามารถจะรู้สึกและสามารถจะบอกต่อได้
ยเป็นหมดเลย